นี่ไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ย มึง โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมกรทัพเหมือนเดิมนะครับใน โฟร์ คิง Fantasy มีคลิปให้ดูอีกแล้วแต่ก่อนที่จะไปกันเนี่ยอยากให้ทุกคนดูเป็น story นะครับแล้วก็อาจจะมีคำหยาบเยอะไปหน่อยลดเสียงด้วยนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป
ล่วงดิ
ทีละคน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 
วัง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 
แผนอะไรมึงไอ้เหี้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยปั๊มยาอยู่ไม่มีเกาะมันโดนเนื้อเต็มเต็มเลยว่ะ ใจเย็นลี กูจะตายเลือดเหลือสิบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เคาะกันเองเคาะกันเอง
ใครใครตายดึงศพใครตายดึงศพ ลีไปชุบ เล่นให้ได้
เดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเองลี
เปิดหมดแล้วนี่
จอกไอ้เหี้ยอย่าปากดีไอ้สัตว์
พูดหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ยตายดิพูดหมดแล้ว
เด้งศพดิเด้งศพดิเด้งศพดิ
นี่ไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกมีดีแค่ลำไอ้สัตว์มีดีแค่ลำโง่ควาย
อวยปากโคตรดีเหี้ย มาดิเหี้ย
ไอ้พวกกระจอกกระจอกเหี้ยกระจอกควายกระจอกพวกกระจอกงงงงงงมีดีแค่ลำไอ้เหี้ยมีดีแค่ลำไอ้เหี้ยมีดีแค่ลำมีดีแค่ลำ
เหี้ยอะไรเนี่ย โห โห
เฮ้ยยืนยืนกันเป็นแก๊งนี่ยืนกันเป็นแก๊งถ่ายรูปดิ
เฮ้ยเฮ้ย เอาพี่คนนี้จะเอาพี่คนนี้จะเอา อย่าตีผมพี่พี่อย่าตีผม อุ้ยไม้กูโดนอีลูกอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเกือบตายเหี้ยจะตาย อุ้ยโอ้ยจะตายเหี้ยโอ้โอ้ what the fucker โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยจะตายเออ ฮึบ ฮึบ โอ้ นี่ไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ย มึง รอไหม มาดิมึงไอ้สัตว์ ฮึบ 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 ฮึบฮึบตายคู่ไอ้เหี้ยสวัสดีครับ ผมเองครับพี่ชาย ฮ่า ดีเว้ยเฮียกอกูเหลือแปดเลยสัตว์ ไว้จะมาใหม่นะครับพี่ไอ้เหี้ยไม่ขนามือผมเลยอ่ะสองตัวไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ ไม้คู่ด้วยไอ้เหี้ย อย่างตึง หมายถึงผมนะพี่ไม่ใช่พี่นะ ไปนะจ้า
A few moments later.
เชี่ยเชี่ยโคตรตึง อุ้ยกูเสือกกูอยากเสือกกูอยากเสือก กูอยากเสือกอ่ะ เฮ้ย เอาหมัดก่อนเลยผมมีแต่หมัดนะดิเอาเอาไม้ก่อนเลยเนี่ยเอาไม้มันก่อนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงมีไม้แน่ จะหลอกมัน เฮ้ยกูหลอกล่อมัน
ไม่มีใครเล่นกับผมเลยผมเลยมาหาคนเล่นด้วย
จริงเขาไปไหนหมดก็ไม่รู้
กิจกรรม
โนเนียโนเนีย ว้าวกระหนกก่อนแม่งเลยรักกันอีหยะ เขาไม่เล่นไม้แล้ว ตายเฮียมาดิสัตว์ หมัดก็ได้เล่นกับพวกมือก็ได้หมัดอ่ะ กูปั๊มยานะกูบอกก่อนเอ้าตายหมดเลยอย่าอะไรเนี่ย <laughs> ตายหมดเลยเหรอไอ้อยู่ไหน
ใครใครใครบีบแต่เรียนเขาอ่ะ
น้องใหม่มายัง
ไหนน้องใหม่อ่ะ
อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะกระเทยยิ้มแก้มตุย
ลงดิน้องใหม่
ฮัลโหลยังไงกันเฮ้ย
อยู่หน้าอินครับมาเลยครับ
อินใช่ไหม
ใช่ครับ
เองเองต้องลงไปเปิดเฮียในอินนะ ไอหัวขาวหัวงอกๆอ่ะ
เด็กใหม่ให้เด็กใหม่เปิดก่อนต้องให้เด็กใหม่เปิด
เด็กใหม่เปิดก่อน
เลิกไปเลิก
รอรอรอไป
ไปไปห้าห้าสิบลงไปส่งน้องใหม่เลยห้าสิบอ่ะ
ไปลงไป
เฮ้ย
ขึ้นรถดิพี่
เออเอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอันนู้น
ไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ตามกู
บังให้เดี๋ยวผมบังให้
พี่มันพี่
ไปส่งส่งน้องมันเล่นไป มันเจอให้น้องมันเจอไปไปไป
ขอเด็กใหม่
เอาไปหย่อนมันเอาไปเอามันเอามันไปหย่อนไหมมันไปหย่อนไหม
เอาไปเอาไป
ต้องหลอนแล้วเพื่อนไม่เอากันแล้ว
เริ่มจัดแล้ว
ไปไปเลยทำไม
เยอะไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรสัตว์ หิวเหรอมึงอ่ะมึงหิวเหรอไอ้สัตว์เลือดมึงร้อนเหรอเลือดมึงร้อนเหรอไอ้สัตว์
เต็มเลยเต็มเลย
โอ้โหโอ้โห
มาแล้วยิงมาแล้ว
นี่
ชื่อระวังชื่อระวังชื่อ
มาดิ
ไอ้ประชาชื่นไงบักรถมา
ไปเว้ย เฮ้ยเฮียวาร์ปมาก วาร์ปจัดเลยเฮีย
ให้เด็กใหม่ให้เด็กใหม่โชว์ดิ
มันวาร์ปชิบหายเหี้ย
มาเฝ้ายิงมาเฝ้า
เฮ้ยอย่าตามตามชื่อเนี่ยตามชื่อ
วาร์ปจัดกูโอ้
เดี๋ยวผมช่วยคนนี้เองคนนี้คืออะไรอ่ะ
อ้อม
ไม่ไหวว่ะ
อ้อมอ้อมแล้ว
โคตรหน่อยพี่โคตรหน่อยผมผมโคตรหน่อยโคตรหน่อยโคตรหน่อย
ขึ้นรอบแล้วขึ้นรอบแล้วขึ้นแล้วเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนล้อมขึ้นล้อมขึ้น
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เย้ปากโคตรแซ่บอ่ะ
ล้อมล้อมเลยล้อมเลยล้อมเลยวิ่งล้อมเลย
ใครตามบอกให้เลย
ไม่ต้องรับหลังครับไอสัตว์จะเข้ามาก็เข้ามาดิมาดิเฮีย มาดิเฮีย
ไอ้ปล่อยตัวนั้นปล่อยตัวเดียวที่
ปล่อยปล่อยตัวหลุดยิบปล่อยตัวหลุด
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
เจ๊เจ๊ไม้ลงจะมาตัดให้เอาอ่ะ
กระจอกไอ้เฮียมึงมีเฮียอะไรวะไอสัตว์เอ้ย
น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
เฮ้ยพี่มันบัฟมาเลยมันมันชุบมันชุบมันชุบพี่มันชุบมันชุบมันชุบ
ไม่โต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 
ใครใครใครนี่เดี๋ยวชุบ
โทษโทษโทษ
เฮียกูยังไม่ติ
กันให้หน่อยดิกันให้หน่อย
ไม่บัฟผู้หญิงอย่าบัฟผู้หญิง
กันกันให้หน่อยกันให้หน่อย
เกียรติเขาด้วยเกียรติเขาด้วย
ระวัง
ไม่บัฟผู้หญิงกูบัฟไปแล้วไอ้เฮียเออ